นิดนึง
ให้น้องเนี่ยได้ลองไปเปิดหูเปิดตาที่เมืองนอกดูที่นักข่าวอีกว่ายังไง
เราขยับไปนิดนึง อันนี้คืออะไรคะ
สี่
หมายความว่าคุณเก้จะพาน้องว่านโกอินเตอร์ใช่ไหมคะ
เอาใหม่
สี่
ก็คือ
อะไรนะ
ตัวเหลือง
จริงๆแล้วเนี่ย
ถั่วเหลืองเก่งมาก soybean
คุณเก้ ก็มี ที่ร่วมโกอินเตอร์ทางเกาหลี
ตัวปีนตัวเหลือง
ก็ไม่รู้ว่าพระเอกของเราเนี่ยจะ
อันนี้ยากไปแน่ๆเลย
สนใจหรือเปล่า
อันนี้อะไร โอ้ยเก่งจังเลย เอ้
แล้วน้องว่านเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่มีกระแสโจมตีในไอจีเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีคนแอนตี้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ย อันนี้ ผักบุ้ง อันนี้ล่ะ เจฟฟี่
คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราทำงาน
ไม่รู้
ดูดีๆสิอะไร
ในวงการนี้นะครับ มันก็ต้องมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ
ผลไม้ที่มันมีขนน่ะอะไร
แต่เราก็ต้องเลือกที่จะโฟกัสไปที่คนที่
สีแดงๆอ่ะ
ลองดูสิ
ชื่นชมเรา
เงาะ
งอ
แลมบูแทน
เราแต่
ว่าแต่ทำไมคุณเก้ไม่ชวนน้องนานาไปด้วยล่ะคะ
วางเลยพี่วาง
น้องว่านน่าจะคู่กับน้องนานาหรือว่ามีปัญหาผิดใจอะไร
อันนี้เซลฟี่ต้องรู้แน่เลย
ใกล้จะหมดแล้ว
กันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้มีปัญหาผิดใจอะไรกันเลยครับ
อะไรอ่ะ
แก้วมังกร
คือพอดีน้องนานาเนี่ยนางติดคิวถ่ายละครนะคะก็เลยมาไม่ได้
เก่ ง อันนี้อ่ะอันนี้เซลฟี่ต้องรู้แน่เลย
แล้วก็จริงๆแล้วธีม
แม่งเกิล
โอเค
ของงานในวันนี้เนี่ย
เอาแม่งเกิลเอาแม่งเกิล
ธีมของงานในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่คุณเก้ก็เลยชวน
อันนี้ล่ะ
น้องเขามาคนเดียว
แพ็คคู่กันมาก็ดังอะแต่ตอนนี้ดันจะมาฉายเดี่ยวซะงั้นอะ
แตงกวา
เก่งมากวาง อันนี้อะไร
แล้วก็
เก่งค่ะ
เก็บก็จะใหญ่แล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ก็จะใหญ่แล้วเนี่ย
เอออ่ะต่อ
อาหารไปนิดนึง
อ่ะนิดนึงอ่ะต่อค่ะ อ่ะต่อค่ะอันนี้รูปอะไรคะ เก่งมากเอออันนี้รูปอะไรคะ
มะเขือ
ฮะ โอ้โหเก่งเห็นภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้
มัชรูม อันนี้ล่ะ
มานี่แล้วมา
ประเทศเถอะ
มาพอดีเลย
เก่งจริงเลย
ยังจะใหญ่อยู่เนี่ย
นี่ อันนี้ล่ะ
อะไร
อะไร
ไม่รู้นะนี่
<laughs> ผักโขม
ผักโขม ใกล้จะโดนแล้วเนี่ย
อัน ใกล้แล้วอันนี้เซลฟี่รู้แน่นอนอะไรคะ อะไรอะ
นี่ ถ่ายสิ
อะไรอะ
ถ่ายสิ
น้ำใสๆขาวๆอะ มะพร้าว
มะพร้าว เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ขยับไปนิดนึง นี่ขยับไปนิดนึง
โอ้ค่ะ พอยัง
พอแล้ว
อันนี้อะไรอะคะ
บลูเบอร์รี่
เก่งมากค่ะ อันนี้ล่ะคะ
Red.
เก่งค่ะ อันนี้ล่ะคะ
Kiwi.
เก่งค่ะ
โอเคโอเคดีมากเดี๋ยวเปลี่ยนฉากนะ
อันนี้ล่ะคะ
พานักแสดงไปพักก่อนเลย
Carrot.
เก่งค่ะ
ไอ้ว่านะเดี๋ยวก็เหลือแต่อินเสิร์ตหน้า
Celery.
ต้องทำงานอีกซ้ำซ้อน
เก่งค่ะ
เซ็งฉันก็เบื่อแต่ไม่รู้จะทำยังไงมีคนคุ้มหัวอยู่
ปิงปองแบบว่ามาแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
Apple.
โอ้โห
ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกผู้กล่าวเรื่องงานการกุศลเอาไว้ล่วงหน้า
เก่งค่ะ
Apple.
พอดีว่ามันเป็นงานด่วนจากพี่เก้อะค่ะ
One apple.
บ้านของเรามีเดียว
One apple.
ขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณนายเนี่ยต้องมาเดือดร้อนเพราะผมนะครับ
อันนี้ล่ะคะ
แตงโม
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
นี่แย่จริงๆครับ ปลายสีแล้วครับ
ไอ้ไม่รู้จริง
ก็จริงอย่างที่แกว่านะ
วันนี้ไปต้องขาย
แต่เต้ทำให้แย่เนี่ย
Watermelon
มาเจ้าไม่ยอน
แต่ไม่เป็นไร
เออ
ใกล้
เพราะเรามีคนแสดงแทนแกไปแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเล่นดีกว่าแกเยอะ จริง
อันนี้ล่ะคะ
บานาน่า
บานาน่าภาษาไทยว่าอะไร
จริงครับ เดี๋ยว เด็กที่ไหนมาเล่น
เรียกว่าอะไร
กล้วย
เก่งค่ะ
จริงค่ะ
กล้วย
พี่ต้องเอาน้องเขามาเล่นก่อน
อันนี้ล่ะคะ
พี่ต้องเล่นใคร